สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำไก่ทอดหาดใหญ่ สูตรทำกินเองแบบง่ายๆ รสชาติเข้มข้นหอมกลิ่นเครื่องเทศ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนในการทำได้เลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเราก็มาเตรียมส่วนของน่องไก่ค่ะ วันนี้ใช้น่องไก่ทั้งหมด 4 น่องนะคะ น่องใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะนำไปล้างให้สะอาด จากนั้นใช้ปลายมีดนะคะ จิ้มให้ทะลุเลยค่ะ เวลานำไปทอดจะได้สุกง่ายๆนะคะ จิ้มให้ทั่วๆน่องเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยพักไว้ก่อนค่ะ มาทำส่วนของเครื่องจะหมักไก่นะคะ ลูกผักชี 1 ช้อนชา ยี่หร่า 1 ช้อนชา พริกไทยดำ 1 ช้อนชา รากผักชี 1 ช้อนโต๊ะ กระเทียมจีน 10 กลีบ หรือจะใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้นะคะ ถ้ามีค่ะ จากนั้นคลุกให้ละเอียดดีเลยค่ะ ละเอียดดีแล้วมาเตรียมปรุงได้เลยค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย 2 ช้อนชา น้ำปลา 1 ช้อนโต๊ะ จากนั้นคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จนน้ำตาลละลายดีเลยค่ะ แล้วนำไปหมักกับไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ มาทำส่วนของแป้งนะคะ แป้งสาลีอเนกประสงค์ 5 ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเจ้า 1 ช้อนโต๊ะ น้ำปูนใส 5 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ พอเข้ากันดีแล้วเราจะพักไว้ประมาณ 20 นาทีค่ะ ในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมซอยหอมแดงได้เลยนะคะ หอมแดงปอกเปลือกล้างให้สะอาด นำมาซอยบางๆค่ะ หอมแดงนี้จัดได้ตามชอบเลยนะคะ ใครชอบหอมแดงเยอะจัดไปเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ เราจะผึ่งไว้ก่อนนะคะ ในระหว่างนี้มาเตรียมทอดไก่ได้เลยค่ะ ตั้งกระทะนะคะ เราจะใช้เป็นไฟกลางนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อนค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนำไก่ลงไปทอดได้เลยค่ะ จะใช้ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นคนเป็นระยะระยะนะคะ ไก่จะได้ไม่ไหม้ค่ะ แล้วทอดให้สุกเหลืองดีเลยค่ะ แล้วพลิกไก่ด้วยนะคะ ไก่จะได้สุกอย่างทั่วถึงค่ะ พอเหลืองได้แบบนี้ให้เร่งไฟแรงค่ะ จะได้ไม่อมน้ำมันนะคะ ไก่ของเราสุกดีแล้วตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ จากนั้นมาเตรียมทอดหอมกันต่อเลยค่ะ นำหอมแดงที่เราซอยไว้นะคะ ไปคลุกกับแป้งที่ส่วนที่เหลือนะคะ จากนั้นก็นำไปทอดได้เลยค่ะ ทอดด้วยไฟอ่อนไปเรื่อยๆนะคะ คอยคนอย่าให้ติดกันค่ะ ให้ได้แบบนี้นะคะ จากนั้นตักขึ้นพักไว้สะเด็ดน้ำมันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันเลยค่ะ โรยหอมเจียวได้ตามชอบเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วได้ประมาณนี้เลยค่ะ ถ้าใครมีน้ำจิ้มไก่นะคะนำมาจิ้มได้เลยนะคะ ยิ่งอร่อยดีเลยค่ะ ลองไปทำดูนะคะ คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ